ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เกษตรทางเลือกจะพาทุกคนมาทำน้ำหมักมูลสุกรไว้ใช้นะครับ โดยปกติแล้วน้ำหมักมูลสุกรนั้นนะครับเขาจะมี จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ นอกจากจะมีจุลินทรีย์แล้ว ในน้ำหมักมูลสุกรก็จะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืชด้วยนะครับ โดยที่ผมได้อ่านมาจากวารสารทางการเกษตร แล้วก็ วารสารวิชาการของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ในน้ำหมักมูลสุกรจะมี ไนโตรเจนอยู่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ มีฟอสฟอรัสอยู่ สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโพแทสเซียมอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับธาตุอาหารรองนะครับธาตุอาหารรอง ในน้ำหมักมูลสุกรจะมีธาตุอาหารรองอยู่อีกสามอย่างก็คือ ซัลเฟอร์ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แมกนีเซียม หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของธาตุอาหารเสริม น้ำหมักมูลสุกรจะมีธาตุอาหารเสริมอยู่อีกสามอย่างก็คือแมงกานีสเหล็ก แล้วก็โบรอน ซึ่งคุณสมบัติคร่าวๆของน้ำหมักมูลสุกรนั้น ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยได้ลองใช้นะครับ ผมก็ขอแนะนำเลยนะครับว่าให้ทดลองทำแล้วก็ทดลองเอาไปใช้ดูนะครับ สำหรับวิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้และอัตราการใช้นั้น น้ำหมักมูลสุกรสามารถใช้รด ผักที่เราบริโภคในครัวเรือนนะครับหรือว่าผักสวนครัวได้นะครับรวมถึงพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับได้ทุกชนิดเลย อัตราการใช้ ผมแนะนำให้ใช้หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็ ฉีดพ่นทุกๆสิบห้าวัน นะครับคราวนี้ สิ่งที่ท่าน จะได้เห็นตอนผมทำนี้นะครับอาจจะแตกต่างและ ไม่ค่อยเหมือนกับคลิปของคนอื่นหรืออาจจะมีข้อปลีกย่อยที่ท่านมองว่าทำไมไม่เหมือน หลักสูตรที่เคยทำมานะครับ ซึ่งมันก็มาจาก เกษตรทางเลือกนั้นเลือกที่จะ ประยุกต์ใช้นะครับคลิปของผมก็คือว่าผมทำขึ้นมาคือผมประยุกต์ใช้ผมเอาสิ่งที่ผมมี มาใช้นะครับเอาละครับเรามาเริ่ม ขั้นตอนแล้วก็วิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเลย ชั่ง มูลสุกรนะครับหรือว่าขี้หมูครับให้ได้สิบกิโลนะครับผม แล้วก็เท ลงในผ้าตาข่ายนะครับ สำหรับ ตาข่ายของผมนั้นนะครับผมใช้ผมมีสแลนเก่าอยู่ครับผมก็เอามาพับเป็นสองทบ นะครับ พับเป็นสองทบ คือผมไม่อยากซื้อตาข่ายใหม่ เพราะก็ต้องสิ้นเปลืองเงินอีกนะครับพอดีผมมีสแลนเก่าอยู่ผมก็เลยเอาสแลนเก่ามาพับเป็นสองทบนะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นตาข่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เสร็จแล้วก็ทำการมัด ผูกให้แน่นนะครับแต่ไม่ต้องให้แน่นมากนะครับให้ให้แน่นแค่ กระชับรู้ว่า แน่นแล้วนั่นเองแต่ไม่ต้องให้แน่นมากจนถึงขั้นที่แบบ รัดแน่นติ๊กเลยนะครับ สำหรับเงื่อนที่ผูกนะครับนี่เกษตรทางเลือกไปเรียนมาจากลูกเสือนะครับ เห็นอย่างนี้นี่จบลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับ เงื่อนที่ผูกก็คือเงื่อนผูกคอแม่ยายครับ เสร็จแล้วก็ นะครับ อ่าผูกทั้งสองด้านนะครับ เพื่อไม่ให้ขี้หมูนั้นฟุ้งกระจายออกมานะครับ ก็ทำง่ายๆเลยนะครับง่ายๆบ้านๆเลย นี่คือเงื่อนผูกคอแม่ยาย ครับผม มัดให้แน่นครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ แต่งทรงนิดนึงนะแต่งทรงนิดนึง แล้วก็เอามาหย่อนลงในถังนะครับถังนี้ มีปริมาณ หนึ่งร้อยลิตรนะครับ เอาละหย่อนลงไปเลยนะครับ หลังจากหย่อนลงไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเทตามลงไปก็คือน้ำเปล่า นะครับเติมไปจนเกือบเต็มเลย น้ำเปล่าผมแนะนำให้ใช้น้ำคลองก็ได้นะครับน้ำฝนก็ได้หรือน้ำประปาก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ ไม่มีคำว่าจำกัดการแต่ถ้าเป็นน้ำคลองขอแนะนำว่า ขอให้ใสสะอาดนิดนึงอย่าให้มีฝุ่นหรือตะกอนมากนะครับผม เอาละครับ หลังจากเราเท น้ำลงไปแล้วขั้นตอนต่อไป เราก็จะใส่ สิ่งหนึ่งที่ ทุกคนรู้จักกันดี มันก็คือในสูตรของผมเองนะอันนี้เป็นสูตรของผมเองนะจะจะแหวกแนวนิดนึงคือผมขี้เกียจ เรียกง่ายๆว่าผมเป็นคนขี้เกียจนะครับผมขี้เกียจไปเทผสมตอนตอนที่จะเอาไปใช้นะครับผมก็เลยนำสิ่งนี้ มาหมักรวมกันไปเลยนั่นก็คือฮิวมิกแบบน้ำ นะครับ ซึ่งประโยชน์ของฮิวมิกก็คือช่วยลดความเป็นกรดด่างในดินนะครับ แล้วก็ในตัวเขาเองก็เป็นอาหารของพืชอยู่แล้วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะซากพืชซากสัตว์นะครับ เมื่อย่อยสลายไปแล้วนะครับ จะต้องกลายเป็นฮิวมิกหรือฮิวมัสก่อนนะครับ ต้นไม้ถึงจะเอาไปกินได้ เอาละครับ ผมก็เขย่าเขย่าเขย่าก่อนนะครับ เพื่อให้ ฮิวมิกที่ตกตะกอนนอนก้นอยู่นั้นนะครับ ละลายออกมาให้หมดนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เทลงไปเลย ปกติแล้วสูตรอื่นจะใช้กากน้ำตาลนะครับ แต่เกษตรทางเลือก วันนี้ผมไม่ได้ใช้กากน้ำตาลครับ ผมเลือกที่จะเป็น น้ำตาลทางด่วนนะครับ ก็คือเกรดดีขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าถ้าใครไม่มีแบบนี้ใช้กากน้ำตาลก็จะประหยัดนะครับ เอาละครับ เปิดฝาเสร็จเราก็จะเทลงไปเลยนะครับ กากน้ำตาลนี่ไม่ค่อยตกตะกอนนะครับ แล้วก็น้ำตาลทางด่วนแบบนี้ก็ไม่มีตกตะกอนนอนก้นนะครับ ผมไม่ต้องเขย่าเราสามารถเทลงไปได้เลย อันนี้ผมใช้ปริมาณหนึ่งลิตรนะครับ น้ำตาลทางด่วนนี้ ต้นไม้สามารถดูดซึมไปกินได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นสูตรที่ผมทำนี่คือฟาสต์ฟู้ดเร็วมาก ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า ฉีดปุ๊บเขียวปั๊บนะครับ ต้นไม้ดื่มกินได้ทันที แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ไม่งั้นมันจะเป็นน้ำหมักมูลสุกรไม่ได้ นั่นก็คือจุลินทรีย์ อี เอ็ม ครับ จุลินทรีย์ดีที่มีประโยชน์ต่อพืช ผมก็ใช้ปริมาณหนึ่งลิตรเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเขย่าครับ เพราะว่าเขาไม่ตกตะกอนนอนก้นอยู่แล้วครับผม เราสามารถ เทลงไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆได้เลยนะครับ เทลงถังไปเลย แต่รู้สึกจะ เสียงภาคกับเสียง กับภาพไม่ค่อยจะ balance กันนะครับ <laughs> เอาละครับ หลังจากที่เราเทส่วนผสมทุกอย่าง ลงไปในถังแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะทำการเติมน้ำให้เต็มนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ โดยที่ว่าเราไม่ต้องปิดฝาให้สนิท คือเว้นเว้นช่องให้เขามีอากาศด้วยนะครับ อ่า เติมน้ำให้เกือบเต็มนะครับ เพื่อที่จะให้เขามีช่องอากาศนิดนึงนะครับ ให้เขาได้มีรูหายใจนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหลวมๆนะครับ ปิดฝาแบบหลวมๆไม่ต้องปิดแน่น อืม แต่ผมที่อยู่ในคลิปนี้เหมือน อ่า นั่นไง ตอนแรกผมก็ อย่างว่าแล้วเนาะ มันก็มีหลงหลงลืมลืมๆครับ ต้องหงายฝาขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็เปิดช่องให้เขาหายใจด้วยนิดนึงนะครับ หมักไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถึงจะนำไปใช้ได้ แต่ของผมนะ ผมหมักไว้ สามสิบหก ชั่วโมงครับ ถึงนำไปใช้ และเมื่อหมักได้ที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเอามาฉีดต้นไม้ของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดกระดิ่ง ฝากกด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ ถ้ามองว่าคลิปของเรานั้นดีและมีประโยชน์สำหรับท่าน สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ